อ้าวไบรตันอยากได้ของหนักของแรงอย่างโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับโอ้โห ตอนนี้มีรายงานล่าสุดบอกว่าไบรตันเนี่ยวางตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสเป็นเป้าหมายระดับท็อปเลยครับหลังจากที่คูดุสปัดต่อสัญญาใหม่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาไม่อยากจะต่อสัญญาใหม่ 1 ปีนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนครับรายงานบอกว่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตอนนี้กำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดคูดุสกองกลางตัวเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ เราต้องบอกเลยว่าดาวเตะวัย 22 ปีคนนี้มีแนวโน้มที่ย้ายออกจากอาแจ็กซ์ในช่วงซัมเมอร์นี้เลย หลังจากที่ปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่ 1 ปีกับทางอาแจ็กซ์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา หลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จับจ้องไม่ว่าจะเป็นแมนยูนิวคาสเซิลเชลซีนะตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจในตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสคนนี้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับล่าสุดโรมาโนรายงานว่าตอนนี้ไบรตันให้ความสนใจที่เป็นรูปธรรมเลย และวางให้เพลย์เมเกอร์ชาวกาน่าอย่างคูดุสเป็นเป้าหมายระดับท็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่เชลซียังไม่ได้เริ่มพูดคุยกับทางนักเตะเลยนะครับมาฟังสิ่งที่โรมาโนได้ทวิตหน่อยเขาบอกว่าโมฮัมเหม็ดคูดุสเป็นหนึ่งในเป้าหมายสูงสุดของไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้เขาอยู่ในรายชื่อความสนใจเป็นรูปธรรมนะไม่ใช่ดีลที่ง่ายแต่ไบรตันชื่นชอบคูดุสไม่มีการพูดคุยกับเชลซีอย่างเป็นรูปธรรมอันนี้คือสิ่งที่โรมาโนได้ทวิตไว้นะครับเขายังบอกเพิ่มว่าไบรตันเนี่ยยังไม่ได้เปิดฉากการเจรจากับเทิร์นคูปไมเนอร์ในขั้นตอนนี้สุดท้ายเราต้องบอกว่าไบรตันกำลังมองหาตัวแทนของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ย้ายไปลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ขณะที่มอยเซสไกเซโดเองก็ส่อแววจะอำลาทีมด้วยตอนนี้เริ่มมีข่าวกับแมนยูแล้วสำหรับมอยเซสไกเซโดนะครับ หลังจากที่แมนยูไม่น่าจะเอาเมสันเมาส์แล้วนะครับโอ้โหต้องมาตามครับตอนนี้ไบรตันครับอยากจะได้โมฮัมเหม็ดคูดุสอย่างเป็นรูปธรรมเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับกองกลางคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวเลย